ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ท่านประวัติศรีผาแก้วท่านรองเลขาธิการสปกท่านวีรชัยนาควิบูลย์ ท่านผู้ในการพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ คุณจารุรัตน์พุทธิสิริ ท่านรอบเกษตรกรเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ ทั้ง4อำเภอ2อำเภอ4ตำบล ของอำเภอกุดชุมและอำเภอเลิงนกทา และท่านผู้มีเกียรติทั้งภาคเอกชนและภาคเกษตรกรทุกท่าน แต่ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญเป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมเกษตรอินทรีย์ วิถีชาวนายโสธรในวันนี้ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันคือ นโยบายนิคมการเกษตร ของกระทรวงซึ่งเป็นโครงการรองรับ นโยบายการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภาคการเกษตรด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพเกษตรกร ให้สามารถบริหารจัดการได้อย่างครบวงจรในวิธีการบริการความร่วมมือทั้งเรื่ององค์ความรู้ประสบการณ์จากทุกภาคส่วนทั้งส่วนของภาคเกษตรกรและภาคราชการ การเปิดการค้าเสรีอาเซียนหรือเรียกหรือภาษาสมัยใหม่ที่เราได้ยินว่าอัฟตา เมื่อซึ่งมีการเปิดการค้าเสรีเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2553 มีผลกระทบต่อภาคการเกษตรซึ่งเชื่อกันว่าจะส่งผลให้มีการแข่งขันด้านผลผลิตการเกษตรรุนแรงเพิ่มขึ้นกระทรวงเกษตรจึงต้องเร่งผลักดันโครงการต่างๆให้เกษตรกรปรับตัว ให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวให้เกิดความยั่งยืนพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด ซึ่งต้องสร้างระบบการผลิตที่หลากหลายโดยพัฒนายกระดับองค์กรเกษตรกรให้มีความสามารถจัดหาปัจจัยการผลิตและการตลาดบนพื้นฐานการค้าที่เป็นธรรมแก่เกษตรกรและผู้บริโภค ทั้งนี้ภาครัฐต้องช่วยเหลือสนับสนุนให้เกิดกระบวนการทั้งดังกล่าวอีกทั้งต้องคุ้มครองสิทธิเกษตรกรและชุมชนในการรักษาพันธุกรรมท้องถิ่นและความหลากหลายทางชีวภาพภูมิปัญญาวิถีชีวิตวัฒนธรรมชุมชน บนพื้นฐานแนวคิดที่น้อมรับว่าทรัพยากรชีวภาพเป็นสมบัติสาธารณะตั้งอยู่บนฐานการแลกเปลี่ยนแบ่งปันเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ กระผมจึงขอ ให้การจัดงานในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ตั้งไว้ทั้งขอให้มีการขยายผลให้จังหวัดยโสธรปรับเปลี่ยนวิถี ชีวิตสู่จังหวัดที่มี การพัฒนาวิถีชีวิตเกษตรอินทรีย์จนกลายเป็นตัวอย่างให้จังหวัดอื่นๆมาเรียนรู้อย่างที่ท่านรองผู้ว่ากล่าว บัดนี้ได้เวลาอันสมควร แล้วผมจึงขอเปิดงานมหกรรมเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์วิถีชาวนายโสธรและขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะและเพื่อเป็นเกียรติในการเปิดงานนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ตีฆ้องเพื่อก้าวเข้าสู่พิธีการเปิดงานมหกรรมเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์วิถีชาวนายโสธรได้ณบัดนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันใคร่ขอกราบขอบพระคุณ นายสุระกิจ ลิ้มสิทธิกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์วิถีชาวนายโสธรในวันนี้กราบขอบพระคุณ นายประวัติถีผาแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาร่วมงาน และกล่าวต้อนรับท่านประธานในวันนี้ กราบขอบพระคุณ นายวีรชัยนาควิบูลย์วงศ์เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ท่านปฏิรูปที่ดิน จังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงาน พันตำรวจเอกไวโรจน์สวัสดิโรจน์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอกุดชุม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานมหกรรมเกษตรอินทรีย์ในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ